อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆเที่ยงๆแบบนี้กันต่อนะครับเตรียมที่จะปิดดีลแล้วครับสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับจ่อคว้าตัวสกามัคก้าครับหัวหอกของซาสซูโอโลเนี่ยในราคา สี่สิบสอง ล้านยูโรนี่คือรวมหมดแล้วนะครับ สี่สิบสอง ล้านยูโรถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับกำลังจะได้ตัวจาลูก้าสกามัคก้าครับกองหน้าตัวเก่งของซาสซูโอโลครับไปร่วมทีมด้วยราคารวมแล้วเนี่ย สี่สิบสอง ล้านยูโรนะครับค่าตัวแล้วก็บวก add-on นะครับซัมเมอร์นี้ครับกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยตกเป็นข่าวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงครับว่าเขาเนี่ยพร้อมจะโยกไปเล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งสองสโมสรไม่สามารถเจรจาค่าตัวกันได้นะครับ จนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เข้ามาเอี่ยวเร่งเกียร์ห้าในการเจรจากับทางซาสซูโอโลล่าสุดครับเป็นสื่ออย่างสกายสปอร์ตอิตาเลียครับรวมถึงนักข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยสามารถเจรจากับซาสซูโอโลลงตัวแล้วครับที่ สามสิบหก ล้านยูโรบวกเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก หก ล้านยูโรนะครับถือว่าเยอะจัดเลย นอกจากนี้ครับซาสซูโอโลเนี่ยยังจะได้ส่วนแบ่งจากค่าตัวในอนาคตของนักเตะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ขณะเดียวกันก็บอกว่าสกามัคก้าเนี่ยตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันเฟรโด เปดูล่าครับนักข่าวชาวอิตาลีเนี่ยก็บอกว่ารายละเอียดการซื้อขายทั้งหมดเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยภายในวันอาทิตย์นี้นะครับน่าจะเสร็จสิ้นภายในวันอาทิตย์นี้ก็น่าจะรู้เรื่องเลย ฤดูกาลที่แล้วครับสกามัคก้าซัดในเซเรียอาไป สิบหก ลูกครับเขาเหลือสัญญากับซาซูโอโลถึงปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ก็คือ จานลูก้าสกามัคก้าครับตอนนี้เหมือนว่าจะกลายมาเป็นนักเตะของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วนะครับด้วยค่าตัวรวมก็ สี่สิบสอง ล้านยูโรสูงจัดนะครับมาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงเหมือนว่าจะได้หอกใหม่ครับสำหรับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับในการพลาดตัวที่ไม่ได้เจสซี่ลินการ์ดด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วง สายๆเที่ยงๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ